คุณผู้ชมคะหุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์พูดคุยกันหน่อยกับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ร่วงลงตั้งแต่เปิดตลาดเลยวันนี้เอาไงต่อดีคะสำหรับนักลงทุน
ก็จริงๆภาพตลาดผมว่าดูดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ที่มันขึ้นมานะครับ ก็น่าจะจำแนกได้ว่าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ในลักษณะที่เป็นพวก small to mid cap อยู่เหมือนเดิม
อืม
นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกตัวหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าวัฏจักรนะอย่างพวกโรงกลั่นนะครับ ราคาก็เริ่มขยับขึ้นเมื่อวาน แล้วก็วันนี้อาจจะพักบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยนะก็เป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าราคาหุ้นในกลุ่มพวกอย่างโรงกลั่นพวกนี้นะครับ มันก็ลงมาใกล้เคียงกับระดับดัชนีตรงแถว1,000 จุดละ นะอาจจะเหลือ downside อีกไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองระดับดัชนีปัจจุบันที่ประมาณสัก 1,200 กว่าเนี่ยก็จริงนะแต่หุ้นหลายตัวเนี่ยมันก็ลงมาใกล้เคียงกับเมื่อตอนเดือนสักประมาณมีนานะแถว1,000 จุดละผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสเหมือนกันนะสำหรับหุ้นเหล่านี้เนี่ยนะที่มันจะขึ้นมายืนค้ำระดับดัชนีให้มีโอกาสในเรื่องการปรับตัวขึ้นได้
ค่ะ อืม
ซึ่ง ตัวที่จะทำให้ตลาดขึ้นได้เนี่ยคงจะต้องดูจากในเรื่องของตัว earning preview นะครับหรือว่ากำไรที่จะประกาศออกมาในไตรมาสที่3เนี่ยเป็นหลักนะถ้าเราเนี่ยมั่นใจนะฮะว่ากำไรมันจะออกมา ดีขึ้นนะราคาหุ้นก็น่าจะสะท้อนเชิงบวกเหมือนกับเมื่อวานเนี่ยในเคสของตัวปูนใหญ่นะครับที่ preview ไอตัวกำไรไตรมาสที่3เนี่ยจะกลับมายืนที่หมื่นล้านบาทได้อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่ากำไรจะโตทั้ง
ค่ะ
year และ Q นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหุ้นจากนี้ไปนะครับเรามี preview มาเรื่อยๆแล้วตัวไหนที่มันยืนยันเหมือนเดิมว่ากำไรจะฟื้นตัวได้จริงในไตรมาสที่3เนี่ยราคาหุ้นน่าจะขยับปรับสูงขึ้นได้นะครับอันนี้คงจะเป็นปัจจัยที่เราต้องตามกันแต่ณวันนี้นะครับถามว่าหุ้นอะไรที่น่าจะดูโดดเด่นกว่าตลาดก็คงจะโฟกัสในหุ้นที่เป็นในลักษณะ
อา
small to mid cap ก่อนละกันนะครับอย่างตัวของ JMart นะครับซึ่งในตัวของธุรกิจที่ปรับสูงขึ้นเมื่อวานเนี่ยนะมันก็จะเป็นในกลุ่มรับซื้อหนี้นะบริหารหนี้แล้วก็สินเชื่อนะครับหลักๆเลยเข้าใจว่าการซื้อหนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสในการซื้อได้เพิ่มขึ้นในปลายไตรมาสที่4อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องตัว
ค่ะ
NPL หลังจากไอ้ตัวมาตรการผ่อนปลนที่รัฐบาลให้ยืดหนี้เนี่ยมันจบลงเนี่ยนะครับน่าจะมีในเรื่องตัว NPL ที่กลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นคนที่บริหารหนี้ก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ J FinTech ที่ปล่อยสินเชื่อนะในตัว E ไอ้เขาเรียกว่า Digital Lending ตรงนี้ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองกันในตัวธุรกิจที่วันนี้ดูน่าสนใจเนี่ยผมก็อาจจะแนะนำในตัวของ
ค่ะ
JMart นะสำหรับในเรื่องการเข้าสะสมเพื่อที่จะเล่นรอบการ rebound ขึ้นได้ดีกว่าตลาดในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอกาสเขาจะไปได้ถึงไหนคะคุณวิกิตคะเจมาร์ท
ก็แฟร์ที่เราทำเอาไว้เดิมเนี่ยเข้าใจว่าจะอยู่แถว19 บาทนะครับก็ถือว่ายังพอืมี upside ที่จะเล่นจากตรงนี้เล่นขึ้นไปอีกทีหนึ่งได้นะครับถ้ามองกันในกรอบทางเทคนิคการเคลื่อนไหวในระยะสั้นนะเจมาร์ทเนี่ยนะครับ
อ ม ค่ะ
15 บาทนะเป็นแนวรับพร้อมเป็น stop loss สั้นนะครับแนวต้านสั้นจะอยู่ที่บริเวณของตัว 16 บาทแล้วก็ 17 บาทนะครับ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันศุกร์นะคะต้นเดือนด้วยไม่ได้หวยไม่เป็นไรได้หุ้นไปก็ยังดีนะคะก็ถือว่าวันนี้ก็ได้คุยคุณวิกฤตคุยถึงภาพของตลาดด้วยว่าช่วงนี้ถ้าจะหาหุ้นจะต้องหาอย่างไรเกาะไว้ที่พรีวิวผลประกอบการไตรมาส 3เอาวันนั้นมาเป็นหลักค่ะมาดูว่าผลประกอบการไตรมาส 3ของหุ้นตัวไหนมีแนวโน้มที่จะยังคงดีต่อเนื่องจากนั้นก็ต้องมาวิเคราะห์เป็นรายตัวด้วยส่วนวันนี้ถ้าใครกำลังมองตลาดอยู่แล้วก็มองว่าเอ๊ะหุ้นตัวไหนโดดเด่นบ้างทางบัวหลวงและคุณวิกฤตก็บอกว่าลองมาดูเจมาร์ทนะคะจริงๆเขาขึ้นแรงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแล้วก็เจมาร์ทก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อยๆขึ้นมาต่อเนื่องแล้วเหมือนกันนะคะแนวรับก็แถวๆสักประมาณ15 บาทถ้วนๆราคาแฟร์นะคะทางบัวหลวงให้ไว้ถึง19 บาทเลยเพราะว่าเขาน่าจะได้อานิสงส์จากบริษัทลูกนะคะก็คือ JMT เป็นบริษัทที่ไปซื้อหนี้มาแล้วก็รับติดตามทวงหนี้ก็คือบริหารจัดการหนี้มันก็สอดรับกับกระแสของแนวโน้มหนี้เสียที่อาจจะออกมาค่อนข้างเยอะนะคะในไตรมาส 4 ของปีซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามีแต่บริษัทที่อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบบริษัทที่ได้รับผลกระทบในเชิงบวกก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเข้าลงทุนในวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์แบบนี้ที่รายการเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ